การแสดงพื้นบ้าน ศิลปะการแสดงพื้นบ้านในพื้นที่เมืองเวียงสะที่สำคัญประกอบไปด้วย หนังตะลุง มโนรา และเพลงบอก นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ขึ้น และส่งต่อสู่เยาวชนรุ่นหลัง ซึ่งศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะ นอกจากจะสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้คนแล้ว ยังเป็นสิ่งที่ควรสืบสานและรักษาให้คงอยู่คู่เมืองเวียงสะต่อไปอีกด้วย การแสดงหนังตะลุง หนังตะลุงเป็นการละเล่นพื้นเมืองที่สำคัญอย่างหนึ่งของอำเภอเวียงสะ และมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เป็นการแสดงความสามารถที่ถือเป็นอัจฉริยะส่วนตัวของนายหนังตะลุงเลยนะคะ ผนวกกับการฝึกฝนจนมีความชำนาญ ทำให้สามารถเล่นหนังตะลุงได้ประทับใจผู้ชม โดยหนังตะลุงไม่ได้ให้แค่ความบันเทิงผู้ชมเพียงเท่านั้น ยังได้มีการสอดแทรกคติธรรม จริยธรรม การศึกษาแก่ผู้ชมอีกด้วย ประวัติความเป็นมาของหนังตะลุง มีความเชื่อกันว่าเผยแพร่มาจากชวา หรืออินโดนีเซีย มายังมาเลเซียเมืองยะโฮ แล้วเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรกที่จังหวัดพัทลุง ที่เรียกว่าหนังตะลุงนั้น คำว่าหนังก็คือเอาหนังวัวหนังควายมาฉลุเป็นรูป ส่วนคำว่าตะลุง คาดว่าน่าจะมาจากคำว่าพัทลุงนั่นเองนะคะ คณะหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงในอำเภอเวียงสะ ได้แก่หนังพรเพชร นายทิติเลี่ยนสิริหรือนายหนังเพชร ซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นใหม่เกิดแนวคิดในการนำหนังตะลุง ซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านของภาคใต้ มาใช้เป็นสื่อในการเล่ารณรงค์ในกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เยาวชนมีความรู้ในเรื่องนั้นๆ โดยใช้หนังตะลุงเป็นสื่อในการสอนให้เยาวชนเกิดความตระหนัก แนวคิดนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้หนังตะลุงในพื้นที่บ้านของตนเอง เป็นศูนย์ที่เปิดการสอนให้เยาวชนได้มีโอกาสฝึกเล่นหนังตะลุง โดยในศูนย์จะมีจอหนังขนาดเล็ก และมีตัวหนังตะลุงให้เยาวชนได้ฝึกจากของจริง การเล่นหนังตะลุง ลักษณะเป็นการเล่นเงาตัวรูปหนัง แกะสลักจากหนังวัวหนังควาย นำมาเชิดเป็นตัวละคร มีบทเจรจาและบทพากย์ ตัวละครหนังตะลุงที่นิยมใช้ได้แก่ นายสีแก้ว นายยอดทอง นายเท่ง นายขวัญเมือง นายสมอ ไอ้โถ ดนตรีหนังตะลุง ในอดีตมีความเรียบง่าย ชาวพื้นเมืองในท้องถิ่นประดิษฐ์ขึ้นได้เองโดยใช้วัสดุจากพื้นบ้าน มีทับ กลอง โหม่ง ฉิ่ง ต่อมามีปี่ ซอ เกิดขึ้นภายหลัง แต่ก็ยังคงใช้วัสดุพื้นบ้านอยู่ดี หลังจากนั้นมีวัฒนธรรมภายนอกเข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะดนตรีไทยสากล ทำให้หนังตะลุงมีการเพิ่มเครื่องดนตรีใหม่ๆ เข้ามาเสริม ได้แก่กลองชุด กีตาร์ ไวโอลิน ออร์แกน ทำให้จำนวนลูกคู่เพิ่มขึ้น การแสดงมโนรา มโนราหรือเรียกโดยย่อว่า โนรา เป็นชื่อศิลปะการแสดงพื้นเมืองอย่างหนึ่งของภาคใต้ มีแม่บทท่ารำอย่างเดียวกับละครชาตรี บทร้องเป็นกลอนสด ผู้ขับร้องต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบ สรรหาคำให้สัมผัสกันได้อย่างฉับไว มีความหมายทั้งบทร้อง ท่ารำ และเครื่องแต่งกาย ปัจจุบันมโนราในอำเภอเวียงสระ มีเหลืออยู่เพียงคณะเดียวที่ทำการแสดงและมีการสืบทอดให้ลูกหลาน คือคณะมโนราพรจิตน้อยอุดมศิลป์ ซึ่งเป็นคณะมโนราที่ได้รับการสืบทอดมาจากหลวงพ่อพร้อม โดยคุณยายลาภ รักแก้ว ผู้เป็นมารดาของมโนราพรจิต ชูชื่น ด้วยความรักในศิลปะการแสดงมโนราที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ จึงได้เชิญชวนเยาวชนลูกหลานที่สนใจเข้ามาเรียนรู้เรื่องมโนรา ซึ่งไม่ใช่เพียงการร่ายรำเพื่อสร้างรายได้ แต่เป็นการสร้างความตระหนักให้เยาวชนรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ในช่วงแรกเป็นการสอนถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกหลานที่ใกล้ชิด ต่อมามีเยาวชนในชุมชนที่สนใจเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติม จึงมีการก่อตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านสวนศิลป์ของกลุ่มเยาวชนสานศิลป์ถิ่นเมืองเวียงขึ้น การแสดงเพลงบอก เพลงบอกเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งของชาวปักษ์ใต้บริเวณภาคใต้ อันได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง และสงขลา นิยมเล่นกันในวันตรุษสงกรานต์ เป็นการบอกข่าวของชาวบ้านทุกละแวกให้ทราบโดยทั่วกันว่าใกล้ถึงปีใหม่แล้ว หรือเป็นการบอกเล่าเรื่องราวข่าวสารต่างๆ เช่น การบอกข่าวเชิญชวนไปทำบุญตามเหตุการณ์ต่างๆ เรียกได้ว่าเพลงบอกเป็นความเชื่อทางวัฒนธรรมทางจิตใจอย่างหนึ่งของชาวใต้ ที่มีคู่กันมาตั้งแต่โบราณและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน